จัดฉากเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณต้องการถ่ายรูปออกมาแล้วให้มันดูน่ากินเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไปถ่ายรูปที่ร้านอาหาร คุณไปทานข้าวตามร้านอาหารเนี่ย คุณก็สามารถจะปรับเปลี่ยนบรรยากาศรอบๆนะครับ พลิกแพลงตามสถานการณ์รอบตัวคุณเพื่อเพื่อที่จะให้ถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยู่ที่บ้านแล้วคุณมีโอกาสที่จะเลือกสรรได้นะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปอาหารให้มันดูดีนะครับ สิ่งแรกที่คิดถึงก็คือพื้นพื้นของโต๊ะอาหารของคุณนะครับ ที่วางอาหารคุณว่าสีมันเป็นสียังไงนะครับ อาหารคุณเป็นสียังไง อาหารคุณเป็นสีสว่างหรือสีเข้ม คุณอาจจะอยากให้พื้นมันสีเข้ม เพราะอาหารของคุณสว่างแล้วมันจะมันจะได้เด่นมากขึ้น มี contrast มากขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อให้ mood ของคุณมันเป็นไปตามบรรยากาศที่คุณต้องการ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณกำลังจะถ่ายรูปขนมหวานอย่างเงี้ย ขนมของคุณเนี่ย มันสีสว่างอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเอาไปใส่บน พื้นที่เป็นมืดมันก็เด่นขึ้น แต่ถ้าคุณมาใส่บนพื้นขาว มันก็อาจจะ mood and tone มันอาจจะไปนวลทั้งภาพ ดูนุ่มดูน่าทานอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ขึ้นอยู่กับ character ของคุณเลยนะครับ นอกจากพื้นแล้วเนี่ยอีกสิ่งที่สองที่ควรจะคิดถึงก็คือฉากหลังนะครับ ฉากข้างหลังเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ คุณจะใช้ฉากสีเข้มหรือสว่างก็ได้ขึ้นอยู่กับ character ที่คุณวางเอาไว้นะครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้คุณสามารถทำได้คือถ้าคุณสามารถนะฮะวางระยะฉากหลังเนี่ยให้ห่างจากอาหารให้มากที่สุดนะครับ ประมาณหนึ่งหรือว่าถ้าคุณถ้าคุณสามารถนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ภาพของคุณเนี่ยสามารถเกิดมีอาการ ชัดหน้าข้างหลังเบลอได้มากขึ้น ก็จะทำให้ภาพอาหารเนี่ยมัน pop up ขึ้นมามันดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณไม่ได้วางติดกำแพงหรืออะไรเงี้ยถ้ามี choice นะครับ ถ้ามี option ทำได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับ สมมติว่าคุณไม่ได้ถ่ายติดกำแพงหรือไม่มีฉากด้านหลังนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะมองดูก็คือด้านหลังของภาพของคุณที่ถ่ายไปเนี่ยมันคืออะไร มันมืดหรือมันสว่าง มันมีแสงเข้ามาไหมนะครับ สมมุติคุณถ่ายที่ระเบียงออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้หันจานอาหารของคุณไปให้ถูกทิศทางได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า คุณถ่ายไปแล้วด้านหลังเป็นแสงที่สว่างมากๆเดี๋ยวบางทีมันอาจจะแบบเหมือนคุณถ่ายภาพย้อนแสงอ่ะอาหารของคุณก็อาจจะไม่คมชัดหรืออาจจะเบลอได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือหาสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับที่มีอยู่ในบ้านในครัวมาเป็น มาเป็นที่ประกอบ ในการเซตฉากต่างๆนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมเอาถาดที่เป็นถาดที่อยู่ในเตาอบดูเก่าๆดูเปื้อนๆเนี่ยแหละครับแต่ texture ของมันอาจจะดูเก๋ก็ได้ คุณก็สามารถที่จะเอามาใช้ถ่ายเป็นเป็นพื้นถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ นี่คือถาดคุกกี้นั่นเอง ซึ่งแบบว่า texture มันก็ดูเก๋ดู ดูดูมี character ด้วยตัวมันเองนะครับคุณสามารถจะเอาอาหารหรือขนมอะไรมาวางบนนี้แล้วใช้อันนี้เป็นพื้นได้สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือคุณจะเอาเขียงไม้หรืออะไรมาวางก็ได้หรือถ้าคุณ มีงบประมาณนะครับคุณอาจจะหาซื้อพื้นฉากแบบนี้นะครับพื้นฉากแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็มีขายบนอินเทอร์เน็ตทั่วไปหรือจะเป็นผ้าก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้จะดีนิดหนึ่งคือมันเป็นอันแข็งแล้วมันก็จะใช้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ลงไปให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอย่างอันนี้เป็นลายหินอ่อนข้อดีคือมันไม่สะท้อนแสงนะครับพอไม่ไม่พอถ่ายแล้วมันไม่สะท้อนแสงเนี่ยมันก็จะช่วยไม่ให้มี reflect มากขึ้นไม่เหมือนกับคุณไปถ่ายหินอ่อนจริงนี่ไม่ใช่หินอ่อนนะครับนี่ก็คือ คือกระดาษกระดานธรรมดาอันหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของฉากนะครับซึ่งอันนี้คุณก็สามารถจะปรับฮะขึ้นมาเป็นฉากหลังได้ด้วยนะครับ ภาพของคุณก็จะเปลี่ยนไปในในลักษณะ ฉากหลังฉากหน้าคุณอยากได้โทนเข้มสว่างคุณก็ปรับไปอันนี้คือถ้าคุณถ่ายอาหารเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับคุณมีพวกนี้ไว้ติดตัวไว้แนะนำครับจะทำให้ภาพคุณดีขึ้นมากทีเดียวครับผม
Yeah, two, three, four, eh, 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 oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I, I, eh, oh, eh, eh.